โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนากลุ่มอาการโรคทางเดินหายใจรุนแรงเฉียบพลันชนิดที่สอง อาการ มีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักมีอาการไข้ ไอแห้งๆ เจ็บคอ อ่อนเพลีย หายใจลำบาก บางรายอาจมีปอดอักเสบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อบางรายอาจไม่แสดงอาการ และอาจจะมีอาการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องเสียเป็นต้น การรับรู้เกี่ยวกับกลิ่น รสผิดปกติ เช่น อาจจะมีจมูกไม่ได้กลิ่น และลิ้นไม่รับรสหรืออาจจะมีผื่นขึ้นที่ผิวหนัง มีอาการตาแดงได้ การแพร่เชื้อ โรคนี้สามารถแพร่จากคนสู่คนผ่านทางฝอยละอองน้ำมูก น้ำลายจากจมูกหรือปาก ซึ่งปนเปื้อนออกมาเมื่อผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ไอ จาม หรือพูด ระยะฟักตัว ระยะเวลานับจากการติดเชื้อและการแสดงอาการ มีระยะเวลา หนึ่งถึงสิบสี่ วัน และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหก วัน มากกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ด ของผู้ป่วย เริ่มมีอาการภายใน สิบสี่ วัน การวินิจฉัย ตรวจ เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ การรักษา กรณีตรวจไม่พบเชื้อ ซาร์สโควี ทู หนึ่ง พิจารณาดูแลรักษาตามความเหมาะสม สอง ให้ปฏิบัติตาม ดี เอ็ม เอช อย่างเคร่งครัด ประมาณ ห้า วัน และให้ระมัดระวังการแพร่เชื้อไปยังผู้อื่น สาม ถ้ามีอาการรุนแรง ให้พิจารณารับไว้ในโรงพยาบาลเพื่อการตรวจวินิจฉัย และรักษาตามความเหมาะสม พิจารณาปฏิบัติตาม Droplet Precaution ระหว่างรอผลการวินิจฉัยสุดท้าย สี่ กรณีอาการไม่ดีขึ้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง พิจารณาส่งตรวจ เอ ที เค ซ้ำ รวมทั้งสาเหตุอื่นตามความเหมาะสม แต่กรณีเจอเชื้อในการรักษาตามอาการผู้ป่วย หากไม่รุนแรง รักษาแบบผู้ป่วยนอก มาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า หนึ่ง กลุ่มเสี่ยงควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปี วัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปีฉีดอย่างไร ฉีดปีละหนึ่งเข็ม เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ฉีดตั้งแต่เดือนเมษายนก่อนเข้าฤดูฝน ฉีดห่างจากเข็มสุดท้าย หรือการติดเชื้อครั้งสุดท้ายอย่างน้อย สาม เดือน ฉีดพร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ โดยฉีดที่ต้นแขนคนละข้าง หากฉีดไม่พร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะห่างกี่วันก็ได้ ผู้ที่ภูมิคุ้มกันขึ้นไม่ดี สามารถฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปได้ สอง สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะโดยเฉพาะเมื่อร่วมกิจกรรม หรือไปสถานที่ที่มีกลุ่ม หก ศูนย์แปด หรือกลุ่มที่ต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มากที่สุด เช่น โรงพยาบาล สถานที่ดูแลผู้สูงวัย เป็นต้น สาม ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีไข้ มีอาการทางเดินหายใจ กรณีเป็นบวก สวมหน้ากากอนามัยเมื่อใกล้ชิดผู้อื่น หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกลุ่ม หกศูนย์แปด และไม่ไปสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันหนาแน่น หากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ กลุ่ม หกศูนย์แปด หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ควรติดต่อสถานพยาบาล เพื่อขอรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แบบครอบจักรวาล Universal Prevention หนึ่ง เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรในสถานที่แออัด สอง สวมหน้ากากอนามัยเมื่อมีความเสี่ยงหรือไปสถานที่แออัด สาม ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณใบหน้า จมูก ปาก รวมถึงหน้ากากอนามัย ห้า ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น หก กินอาหารปรุงสุกใหม่ใช้ช้อนกลาง เจ็ด ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์ หลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัด และควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น แปด ตรวจ เอ ที เค เมื่อมีอาการทางเดินหายใจ ฉีดวัคซีนครบตามกำหนด สวมหน้ากากอนามัยเมื่อสงสัยว่าป่วย รักษาระยะห่าง หลีกเลี่ยงไปสถานที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ เมื่อมีอาการทางเดินหายใจให้ตรวจ เอ ที เค